รปภ.หรือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ทุกคน คิดเห็นอย่างไรกับอาชีพนี้ครับ สำหรับตัวผม และก็พี่น้องเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกๆท่านเลย โดนฝึกสอน มาว่า เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เป็นอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ทุกคนครับ หลายๆข่าวที่ได้ยินกัน โดน พูดถึงในเรื่องของ อาชีพนี้ เป็นอาชีพในทาง แง่ลบ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอาชีพนี้เนี่ย ถึงมี กำแพงมากั้น ทั้งที่อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ สุจริต สามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ทั้งตัวเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเอง หรือ ครอบครัวของ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย บางคน เป็นอดีต ทหาร ที่รับใช้ชาติ บางคน เป็นอดีต ตำรวจ บางคนเป็นอดีต เสมียน ธุรการ หรือหลายๆอาชีพหรือแม้แต่นักศึกษา ทำไมครับทำไมต้องมาแบ่ง ชนชั้นมันหมดมุกมันหมดยุคไปแล้ว ที่ผมทำงานมาเนี่ย ผมเห็นว่า ยังมีการแบ่งชนชั้น ยังมีการดูถูกเหยียดหยามในอาชีพนี้ พอเถอะครับ หยุดเถอะครับ หยุดเหยียดหยาม หยุด ยกตนข่มท่าน บางคนจบมาใหม่ๆความรู้เยอะ แต่อายุน้อย พอได้ทำงานปุ๊บ ลืมเลยครับ ถือว่าตัวเองเนี่ย มีความรู้สูงกว่า แล้วก็มา เปรียบเปรยดูถูกอาชีพ คนที่ทำอาชีพรักษาความปลอดภัย คุณรู้ไหมครับกว่าจะมาเป็น เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ย ทุกวันนี้นะครับ ต้องเจออะไรบ้าง ต้องผ่านอะไรบ้าง มีการอบรม 40 ชั่วโมง นะครับ กว่าจะมาเป็น เจ้าหน้าที่พนักงานรักษาความปลอดภัยหรือ
Why am I looking at you?
ผู้ช่วย เจ้าหน้าที่รัฐ
You're a picture in a frame.
มีการตรวจสอบ
I make believe you're next to me, but I know it's not the same.
ประวัติ หลายอย่าง เลย กว่าจะได้เป็นกว่าจะได้เหรียญ
Why am I looking at you?
เพราะฉะนั้นนะครับ
You're a pixel on a screen.
ขอเถอะ ครับ ลดทิฐิลงมา
Animating principle is nowhere to be seen.
นะครับ
Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me?
วันนี้นะครับผมจะมาพูด ถึงเรื่องของ พนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาต คือ ใคร
Why am I looking at you?
ในหมวดที่ 3 นะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด
I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact that none of what I see is true.
ประมาณ 10 มาตรา นะครับ มีอะไร บ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
So I'm gonna stop looking at you.
ช่องนี้สีเขียวครับสีเขียวมาแล้วครับผม
Oh, I'm
สวัสดีครับ ต้นคลิปอาจจะดู รุนแรงนิดนึงผมก็ต้องขออภัยมานะครับ คือเนื้อหาที่ผมจะพูดถึงวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับ บทบาทและก็หน้าที่ ของอาชีพ พนักงานรักษาความปลอดภัย ที่ได้รับอนุญาต เป็นยังไง นะครับ ในหมวดที่3นะครับ เป็นดังต่อไปนี้ครับ มาตรา33นะครับ ผู้ใดประสงค์จะทำหน้าที่ เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาตนะครับต้องได้รับ ใบอนุญาต เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย รับอนุญาตจากนายทะเบียนนะครับ การขอรับใบอนุญาตเนี่ย และการออกใบอนุญาตให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์นะครับแล้วก็วิธีการและเงื่อนไขกำหนด ในกฎกระทรวง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะมา ทำอาชีพตรงนี้นะครับทุกวันนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงนะครับในการทำ นะครับ ต่อไปครับ มาตรา34ครับ ผู้ขอรับใบอนุญาตเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาตต้องมีคุณสมบัติดังนี้ครับ มีเป็นลักษณะต้องห้ามนะครับ แล้วก็ ไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้ผมจะขอยกตัวอย่างไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้นะครับ คุณสมบัตินะครับ มีสัญชาติไทยนะครับฟังให้ดีนะครับ มีสัญชาติไทย มีอายุไม่ต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์นะครับ สำเร็จการศึกษาบังคับตาม กฎหมายว่าด้วยการศึกษาภาคบังคับนะครับก็คือ มัธยมนะครับหรือม.ต้น นะครับ ได้รับหนังสือรับรอง ว่าได้ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรการรักษาความปลอดภัย จากสถานฝึกอบรม ที่นายทะเบียนกลาง รับรองนะครับตามวรรค 2นะครับ ต่อไปครับคือลักษณะต้องห้ามมีอะไรบ้างครับ เป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง หรือติดยาเสพติดให้โทษนะครับหรือเป็นโรคติดต่อที่คณะกรรมการกำหนด นะครับ นี่ไม่สามารถที่จะทำอาชีพนี้ได้ เป็นคนวิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบนะครับคนไร้ความสามารถหรือคนเสมือนคนไร้ความสามารถ นี่ก็ไม่สามารถที่จะ ทำอาชีพตรงนี้ได้ นะครับ เป็นผู้เคยได้รับโทษจำคุก โดยคำพิพากษาถึงที่สุด นะครับ ให้จำคุกสำหรับ ความผิดเกี่ยวกับชีวิตและทรัพย์สินและร่างกายนะครับ หรือความผิดเกี่ยวกับเพศ ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ ความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการพนัน หรือความผิดตามกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติด เว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิด ที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ เดี๋ยวผม จะมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับคำว่าลหุโทษ เป็นยังไงบ้าง ในคลิปต่อไปนะครับ หรือพ้นโทษมาแล้วไม่น้อยกว่า3ปีก่อนวันขอรับใบอนุญาต และไม่ใช่ความผิดเกี่ยวกับเพศ ตามประมวลกฎหมายอาญา เคยถูกเพิกถอน ใบอนุญาตเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย รับ มาแล้วนะครับ ยังไม่ถึง2ปี นับถึงวันยื่นคำขอรับใบอนุญาตเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย นะครับ การรับรอง สถานฝึกอบรมให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์นะครับวิธีการ และเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวงและเมื่อนายทะเบียนกลางได้รับคำขอรับการรับรองนะครับ ให้มีหนังสือแจ้งคำสั่งรับรองหรือไม่รับรอง ไปยังผู้ยื่นคำขอ ทราบภายใน60วันนับแต่วันที่ได้รับคำขอ นะครับ ต่อไปครับมาตรา35ครับ เมื่อได้รับคำขอใบอนุญาตเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับ ให้นายทะเบียนมีหนังสือแจ้งคำสั่งอนุญาตหรือไม่อนุญาตไปยังผู้ขอ รับใบอนุญาตทราบภายใน60วัน นับแต่วันที่ได้รับคำขอรับใบอนุญาตนะครับ มาตรา36ครับ ใบอนุญาตเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย ให้มีอายุ3ปี นะครับ นับแต่วันที่ออกใบอนุญาต นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้องที่ประกอบอาชีพเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยลองเช็คดูนะครับว่า บัตรของท่านนี่ใกล้หมดอายุหรือยังถ้าใกล้แล้วก็แจ้งความจำนงต่อ บริษัทที่ท่านสังกัดอยู่นะครับ มาตรา37ครับ การขอต่ออายุใบอนุญาต ตอนนี้ คือข้อนี้นี่ถามกันมาเยอะนะครับมีคอมเมนต์ถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่าการขอต่อใบอนุญาตเนี่ย ต่อยังไงแล้วมีอะไรบ้างนะครับก็คือให้พนักงานรักษาความปลอดภัย นะครับ ยื่นคำขอก่อนวันที่ใบอนุญาต สิ้นอายุโดยให้ยื่นพร้อมกับหนังสือของบริษัท รักษาความปลอดภัยที่ตนสังกัดรับรองนะครับ นี่คือการต่ออายุนะครับ ขออนุญาต คือเนื้อหามันเยอะนะครับ เลยต้องเปิดนิดนึงนะครับ ครับ ต่อไปครับเมื่อได้ยื่นคำขอ ดังกล่าวแล้วนะครับให้ผู้ยื่นคำขอ ทำหน้าที่เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาตนะครับจนกว่าจะได้รับ แจ้งคำสั่งไม่อนุญาตจากนายทะเบียนแต่ทั้งนี้นายทะเบียนนี่ ต้องแจ้งคำสั่งอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ผู้ยื่นคำขอ ทราบภายใน60วันนับแต่วันที่ได้รับคำขอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมาเป็น เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย หรือ ภาษาชาวบ้านเรียกว่ายาม ทุกวันนี้ไม่ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรด เปลี่ยนแนวคิดของท่านใหม่นะครับ ต่อไปครับมาตรา38ครับ ในกรณีที่ใบอนุญาตเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาตสูญหาย หรือถูกทำลาย หรือชำรุดในสาระสำคัญ ให้พนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาต ยื่นคำขอใบแทนใบอนุญาต ดังกล่าวต่อนายทะเบียนภายใน30วันนับแต่วัน ที่ได้รับทราบการสูญหาย ถูกทำลายหรือชำรุดดังกล่าว การขอและการออกใบแทนใบอนุญาตให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์นะครับวิธีการและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวง นะฮะ ต่อไปครับมาตรา39นะครับในขณะปฏิบัติหน้าที่พนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับ ต้องสวมเครื่องแบบ ติดเครื่องหมายพนักงานรักษาความปลอดภัย และมีบัตรประจำตัว ของบริษัทรักษาความปลอดภัยที่ต้นสังกัด นะครับ ให้เรียบร้อย นะครับ บัตรประจำตัวตามวรรคหนึ่งครับให้เป็นไปตามแบบที่นายทะเบียนกลางกำหนดไว้ นะครับ จะขออนุญาต อย่างเช่นของผมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ฮะ นี่คือ ใบบัตรพนักงานรักษาความปลอดภัยแบบคือได้รับอนุญาตคือผ่านการฝึกเรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับ ลองเชิญนิด มาตรา39ครับ มาตรา40 บริษัทรักษาความปลอดภัยนะครับจะกำหนดเครื่องแบบของพนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาต ให้เหมือนหรือ คล้ายคลึงกับเครื่องแบบของทหารตำรวจ หรือ เครื่องแบบของเจ้าพนักงาน ซึ่ง กฎหมายให้มีอำนาจและหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน ตามที่นายทะเบียนกลางประกาศกำหนดมิได้ นะครับ ก็คือว่าการแต่งกายหรือชุดนะครับ ไม่ให้มีความคล้าย กับเครื่องแบบ ราชการ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นหลายๆบริษัทเลยนะครับที่ว่า มีสีต่างๆในรูปแบบต่างๆนะครับเกี่ยวกับ ชุดนะครับ ก็ คิดว่าหลายคนคงจะคลายข้อสงสัยนะครับเอ๊ะทำไม ชุด พนักงานรักษาความปลอดภัยเนี่ยทำไม แต่ละที่ถึงไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่บริษัทนะครับ ต่อไปครับมาตรา 41 ครับ ในการปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับตามพระ ราชบัญญัตินี้นะครับให้พนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาตครับ มีหน้าที่ดังต่อไปนี้ครับ ฟังให้ดีนะครับ 1. ช่วยเหลือพนักงานฝ่ายปกครองหรือ ตำรวจ ตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความ อาญา ในการจับกุมผู้กระทำผิด นะครับ 2. ครับ รักษาความปลอดภัยในชีวิต ร่างกาย และทรัพย์สินบุคคล รวมทั้งระงับเหตุนะครับและรักษาความสงบเรียบร้อยภายในบริเวณหรือสถานที่ ที่รับผิดชอบ รักษาความปลอดภัยตามข้อกำหนดในสัญญาจ้าง 3 ครับ เมื่อมีการกระทำผิดนะครับทาง อาญาหรือน่าเชื่อว่า มีเหตุร้ายเกิดขึ้นภายในบริเวณหรือสถานที่ รับผิดชอบของ การรักษาความปลอดภัยนะครับต้องแจ้งเหตุนั้น ให้พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจท้องที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ ประจำทราบอยู่โดยทันที นะครับ รวมทั้งปิดกั้นและรักษาสถานที่เกิดเหตุให้คงสภาพเดิมไว้จนกว่าพนักงาน ฝ่ายปกครองหรือตำรวจผู้มีอำนาจหน้าที่จะเดินทางมาถึงสถานที่เกิดเหตุ นะครับ ทั้งหมดนี่คือ หน้าที่ แล้วก็ เรื่องราว ปลีกย่อย รายละเอียดปลีกย่อย เกี่ยวกับอาชีพ ของพนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับ ความจริงแล้วมันมี รายละเอียดอีกเยอะเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมกลัวว่า จะใช้เวลาเยอะไปนะครับ คลิปหน้านะครับผมจะมาพูดถึงการพักใช้แล้วก็ใบ การเพิกถอนใบอนุญาตนะครับ มันมีอะไรบ้างเดี๋ยว เราชมกันคลิปหน้า นะครับ ส่วนคลิปนี้ ถ้าชอบก็ กด ติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป หากมีข้อสงสัย เกี่ยวกับ สิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมด ในมาตราไหนหรือข้อไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ หรืออยากให้ผม เสนอใน รูปแบบหรือเรื่องแบบไหนก็แนะนำกันเข้ามาได้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอฝากไว้นะครับ จนก็คนรวยก็คน เพราะฉะนั้น อย่าสร้างกำแพงขึ้นมา มันหมดยุค ที่ แบ่งชนชั้นวรรณะ ผมขอให้ พิจารณาเป็น รายบุคคลดีกว่าที่จะเหมารวมทั้งหมด ให้นึกถึงใจเขาใจเราทุกคนรักในอาชีพที่ตนเองทำนะครับ คนเราเลือกเกิดไม่ได้ ทุกคนรู้ ไม่ว่าอาชีพไหน ขอให้เป็นอาชีพที่สุจริต และบุคคลคนนั้นทำด้วยความ มีสติสัมปชัญญะ ตั้งใจทำงาน ให้ดูกันที่เนื้องานครับอย่าเหมารวมไปที่องค์กรหรือบริษัท ผมขอฝากไว้นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้ คงจะมีประโยชน์ ไม่มากก็น้อย นะครับ ผมขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับอาชีพตรงนี้ ถ้าชอบ ก็กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป ถ้าไม่ชอบก็แนะนำกันเข้ามาได้ หากผมพูดแรงไปในคลิปนี้ ต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้
You're a picture in a frame.
ด้วยครับ ขอบคุณครับ
I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you?